มันจะสี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคนนะฮะที่ครับประมาณสี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคน ซึ่งเรื่องนี้เราก็กำชับให้กับผู้ค้านะครับนะครับจะไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกันเกินไปนะครับ
ก็คือถนนวันคนเดินวันอาทิตย์นี้จะเปิดตั้งแต่ตรงจุดบริเวณนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
เปิดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ไปถึงหน้าวัดพระสิงห์นู่นนะครับ แล้วก็จะเปิดทั้งซ้ายขวา ถ้าไปทางสี่แยกกลางเวียงขวาก็จะไปสามกษัตริย์ ซ้ายก็ไปโรงเรียนพุทธิโสพลนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับกว่านะครับ เกือบสามโลนะครับ เป็นการเดิน อ่า อ่าเดินเที่ยวถนนคนเดินนะครับ ซึ่งจะมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นั่นแสดงว่าจุดคัดกรองนี่จะมีทางเข้าทางทางเข้าทางเดียวทางออกทางเดียวหรือเปล่าครับ
จุดคัดกรองทั้งหมดมีอยู่สี่จุดนะครับ มีตรงนี้จุดหนึ่ง มีมีฝั่งตรงข้ามวัดพระสิงห์จุดหนึ่งแล้วก็มีตรงสามกษัตริย์จุดหนึ่งแล้วก็มีตรงพุทธิโสพลอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เลยวัดวัดเจดีย์หลวงไปนะครับเข้ามาที่ถนนคนเดินนะครับ นี่คือถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับ
วันเสาร์ วันนี้ยังไม่ตกเลย
ครับวันเสาร์
เราประกาศเราเรียนประกาศ
ของมาที่เทศบาล
We used to hold a lot of teams there. Songs that they go along the road all.
Might want to be on this side.
This cultural preservation is
<laughs>
ที่ที่ความซื่อตรง ดังรักของน้องใจลอย ศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง ใจ ไม่มีน้อย
เจ็ดมิถุนายนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ประชุมกับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ของถนนคนเดินลาดดำเนินตรงนี้นะครับ ทุกคนก็มีความเห็นด้วยกันพร้อมกันว่าเราเขาอยากจะเปิดถนนคนเดิน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเชียงใหม่นะครับ หรือของท้องถิ่น ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็มาตรการนะครับ เราจะมีจุดคัดกรองนะครับ จุดแรกก็คือจุดตรงนี้นะครับ จุดที่สองก็ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดพระสิงห์จุดที่สามตรงสามกษัตริย์ จุดที่สี่ก็คือตรงพุทธิโสพลนะครับ มีทั้งหมดสี่จุด ส่วนในซอยต่างๆเราก็จะมีแผงกั้นไม่ให้คนเข้านะครับ จุดคัดกรองแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งมีเครื่องวัดอุณหภูมิ มี ตรวจการใส่แมสนะครับ แล้วก็ มีเจลล้างมือนะครับ แล้วก็จะมี ไทยชนะสแกนไทยชนะก่อนเข้านะครับ และเวลาออกก็ต้องสแกนออกนะครับ ซึ่งมาตรการเหล่านี้นะครับ เราเราคิดว่า ที่เราทำอย่างเงี้ยก็เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งโดยปกติเนี่ยมีประมาณเกือบ สามพัน ราย แล้วก็จะมีการสแกนอุณหภูมินะครับ ทุก สี่ ชั่วโมง แล้วก็ตรวจตรากำชับให้ใส่แมสปิดจมูกตลอด พร้อมกับ จะต้องมีตะกร้าสองใบ ใบหนึ่งเอาไว้รับเงิน อีกใบหนึ่งเอาไว้ทอนเงินนะครับ ซึ่งมาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการที่ทางส่วนกลาง ได้กำหนดให้กับทาง พ่อค้าแม่ค้ากับท้องถิ่นให้ปฏิบัติ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าถึงตอนนั้นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหากถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาเราก็จะได้ตามได้นะครับตาม คนที่อาจจะป่วยนะครับแต่ผมเข้าใจว่าคงไม่มีใครป่วยแล้วครับเพราะว่าถนนคนเดินเราเนี่ย เป็นถนนที่ พวกพ่อค้าแม่ค้าเขาป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ที่ที่จะถึงนี่นะครับเราก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น จนถึง สามทุ่มกว่าซึ่งปกติเนี่ยเคอร์ฟิวมันห้าทุ่ม เราเก็บตอนสามทุ่มกว่าเพราะว่าบางคนนะครับอยู่ลำพูนบ้าง อยู่สันกำแพงบ้างอยู่แม่ริมแม่แตงเขาจะกลับบ้านได้ทันในช่วงตอนเคอร์ฟิวนะครับแล้วบอกเลยนะครับว่าถ้าหากรัฐบาลขยายไปถึงเที่ยงคืน ก็จะมีการปิดตามปกติก็คือห้าทุ่มนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสำหรับของเชียงใหม่เรานะครับเป็นเป็นเป็นถนนคนเดินซึ่งเรามีทั้งหมดสองที่นะครับ มีถนนคนเดินงัวลาย ถนนคนเดินลาดดำเนินหรือถนนคนเดินวันอาทิตย์แล้วเราก็จะมีของไนท์บาซ่าซึ่งงัวลายกับไนท์บาซ่าเขาก็บอกว่า ดูนี่ก่อนถ้าเกิดเขาพอจะขายได้เขาก็จะเปิดขายตามของถนนลาดดำเนินนะครับ งั้นฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวนะครับทั้ง ในจังหวัดเชียงใหม่และต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ มั่นใจเลยนะครับว่าถนนคนเดินเราเปิดวันที่เจ็ดมีมาตรการในการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับตอนที่จะเข้ามานะครับทุกคนต้องมีแมสปิดจมูกตลอดนะครับแล้วก็ต้องใส่ตลอดนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องใส่ตลอด ผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้า ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ค้าเนี่ยใส่แมสปิดตลอดเนี่ย ไม่มีติดแน่นอนนะครับ
และคาดว่าในวันแรกของการเปิดวันที่เจ็ดเนี่ยครับ ซึ่งเป็นถนนคนเดินวันอาทิตย์เนี่ย จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้เราคาดว่าอาทิตย์แรกของวันที่เจ็ดเนี่ย น่าจะน่าจะอาจจะคึกคักแต่ไม่ไม่มากอาจจะคึกคักพอสมควร เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนก็อยากจะมาดูถนนคนเดินนะครับมาดูว่าเอ๊ะตอนนี้ถนนคนเดินเป็นยังไงบ้างยัง ขายดีเหมือนเดิมไหม ยังมีบรรยากาศแบบเดิมๆไหมซึ่งบรรยากาศแบบเดิมๆนะอาทิตย์หนึ่งอ่ะมีคนมาเดินประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคนนะครับ ถ้าอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเราขอสัก ห้าหกพันนี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะเป็นการกระตุ้นเป็นก้าวแรกที่เราจะเปิดให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับล่างๆของเชียงใหม่เลยนะครับ ครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราได้เราได้บอกให้แต่ละล็อกนะครับซึ่งปกตินะแต่ละล็อกมันก็ห่างกันพอสมควรให้ติดแผ่นพลาสติกพลาสติกนะครับของแต่ละล็อกกั้นกันไว้ แต่ละล็อกกั้นไว้นะครับ แล้วก็ กั้นแต่ละล็อกนะครับแต่ละล็อกกั้นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็จะ ป้องกันนะครับเชื้อ ที่จะ โดนเข้ามานะครับสำหรับร้านแผงลอยร้านอาหาร เราเพิ่งประชุมไปนะครับก็ให้กั้น แผ่นพลาสติกใสตรงหน้าร้านของใครของมัน นะครับ